เบาเบาเบา
ผ้ามีแล้ว
ไอ้มีมีคนมาวางหนักไว้ด้วยลุง ลุงลุงลุง ลุง มะม่วงราชินี นี่นี่นี่
คนอยู่มันสิมาบ่
ใส่คนอยู่ใส่
ถึงแหจะจวดอยู่
บ่บ่บ่ไอ้นี่แหมเฮ็ดกับดักแหมมันมีแป๋วมันอยู่นี่แหม
แป๋วก็ยาวคนแต่คือสวนมันมากบ่
เอาอยู่นี่ละขี่มันมือเงากับข้าว
เออ มันมีแป๋วมีมันมีข้องมันอยู่เด้ลุง เพียข้องมันอยู่เตะไอ้ตกกไอ้กบกวกพี่ไหม ครับผมมาหาผมมาหาข้องหนูเหรอได้ครับผม มันมีทางมันอยู่มันยังมีอยู่ อันเดโจถือมาอยู่อันเด แหอยู่อันแหม่อันแหม่แหแหอยู่คู่สาอันแหม่หนูนี่แม่ไปด้วยอยู่หม่องปั๊มมันนะ
กระแลบกระแลบ
โอ้กันแล้ว
เล่นไปเอาผ้าบ้างอันนี้
เอามายังเหรอฮะดิ
สื่อสารสื่อสารผิดพลาด
ผ้าใหญ่มากผ้าน้อยมาแห้งหรอ
ขาดเคลื่อนสื่อสารขาดเคลื่อน
ผมเป็นมาถามอะไร
มันมีอยู่ <laughs> ปวดโพ
ลุงนะแข่งกันนะวันนี้
ผู้ใดสิผู้ใดสิมาโนกันเนาะระวังอากับเอ่อเอ่ออากับหลานเนาะ
นูนูบ่เอาห้อง
ผมมันต้องจอบมานั่นสิ
สูตรสูตรมันเป็นสูตร
มันเป็นสูตร
อย่าไปต้อง
อ๋อหมูใส่ปานนี้เลยมั้ง
เอออย่าไปต้องมัน
บ่ห้องเก่าห้องบ่
ต้องได้
บรรยากาศตอนเย็นเนาะหลังจากปิดงาน
ภารกิจภารภารกิจเห็นงานอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วมาหาเนอยู่น่ากิน มาหาเนอยู่น่ากินเอาเอามุดเข้าไปเอาเอา
แม่ผู้ใดกล้าเฮ็ดคือบ่ค่อยว่าหั่น
เอ ประกบบังคักกลมบังแน่แท้
ผักก็หนูด้วยนี่
ผมเห็นพักที่ส่งคมเลยพี่น้องเต็มพูดนะ
แมนครับมิตรพักอะไรอยู่เนี่ย
ครับ คันนิ้วยาวๆพักอยู่แต่นิ้วสั้นๆว่าเป็นเอิ้นพักกับถีบ
ถีบ
เอาได้จุดพ่อบ่
พอพอพอจุด
อันนี้คือ
อั
นนี้คืออะไร
วางกับดัก
วางกับดัก
ยืนมายามแล้วเศร้าบ่
ปุ๊บไปเศร้า
คืนนี่ตีหนึ่งไม่ยามได้
โอ้ตีหนึ่งว่าติเอาเศร้าอย่างเดียว
ตีหนึ่งบ่
ตีหนึ่งรับแล้ว
คือมันมันสิมีมันสิมีมันช่วงไอ้ผู้ใดผู้ใดขึ้นต้นมะพร้าวได้เอามะพร้าวน้ำหอมนี่ ไปจัดการ
ทำไมจ้อยขึ้นได้ไวมาก
ไปต้นมะพร้าวน้ำหอมครับผม
ไปแล้วโจ้
ขึ้นได้ครับต้นมะพร้าวน้ำหอมโจ้เอาลงมาเลย
โจ โจไม่ต้องขึ้นมีมีดอยู่ในมือใช่ไหมตรงนั้นเลยคนโคนจำจำ
ใจเย็น
เอาติ
เอาไว้เพิ่นกินน้ำเนี่ย
เอาติ
โจ้ ไม่ต้องขึ้นหรอก คือซะคุณฮะ
โจ้โจ้ลงคือสาขาตาแล้ว เออ บอบอมันมันมีไม้ตอยอยู่มันมีไม้ตอยอยู่เดี๋ยวจะกินค่อยเอาไม้ตอยมาเอา
เอา slow motion จังหน่อยบ่ได้บ่
ไปแล้วครับ
บ่ทันมูล
คือเป็นตะได้แทนหนูไหม แตกแซวแซวอยู่
จับไว้หน่อยเด้อมันเหยียบเหยียบ เหยียบเด้อ โอ้ ที่แท้ที่อยากยังผ่าน ลุงดูกล้องข้างหลังเขาถ่ายอะไร หัวเนี่ยมันไม่รู้
ไทยดากลูก
ไทยดาก
แอร์ชีสใส่ดากคักๆเลยนะ
ข่อยเล่งตะดากเจ้าเด้
มากเนาะดากเนี่ยเนาะ
ไว้เอฟซีมักเบิงคือหยังนี่ บ่ฮู้บ่จุดขายนี่
กันแลน อยู่
ครั้งแรกนะครับ
มันดึงหินมันก็เจ็บแห้งใส่ว่าเด็ก
ครั้งแรกแน่นอน
ต้องเอาเสาพุดดิ้งนะ
เคยมาไม่เคยมา
ลุง
แต่กันแล้ว
เขาเจะบอกว่าเอาซอสพุดดิ้งเนอะ
แล้วทำไมรู้รู้ว่ารู้
มันมีรอย
ทางมันอยู่
มันมีรอยมันมีทาง นี่ครับผม
อุ้ยเกือบถึงหัว เหนียวอยู่เหนียว ภาษาเขมรน่ะเนาะ
คนกรุงเทพมานะ แก้วเป็นบังเกอร์
พูดละลุงย่างไปทางหนามันมีอีกอยู่ ป้าอย่าคาดล่ะ
ทางนี้เขาเอิ้นเหี่ยววะเป็นเหี่ยว
อืม
ใส่เหี่ยววะ
อืม นี่ครับ โจก็ หรือสระนะครับ ขุดบ่อนะครับ หรือบ่อ
โอ้ผู้เดียว
อืม
โอ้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  มาแล้วผู้เดียวเนี่ย
บ่แล้วบ่แล้ว โจก็รื้อบ่ออยู่นะครับผมนะ ส่วนลุงครับพูดละไปหาใส่บ่วงหนูพูดละ โอ้โจลุยเลยวะโจลุยดีมากโจลุยดีมาก นี่ครับก็เป็นบรรยากาศยามเย็นแถวท้องไร่ท้องนานะครับผม อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับมะม่วงราชินี นี่ คุณพ่อก็มาดาหญ้า ให้มันสะอาดสะ ก็ซ้ำแล้วบ้านหมาข่อยไหม
แม่มันนะมานี่เร็วๆมานี่ถุงทอง
<laughs> โน่นครับก็ เขาทำอะไรกันอยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับผม โอ้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็มาหาอยู่หากินนะครับ ตามภาษานะครับผม ตามภาษาบ้านนอกคอกนานะครับผม นะครับ อันต้นกล้วยหลายอยู่ได้ครับ นี่จ่าเอ็มนะครับ สัว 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 แห่มาแห่มา แห่แห่ นะครับนักสู้อยู่นั่นโหบรรยากาศโคตรดีนะครับผมบรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็ บานุ นะครับผมแอดชัยนะครับผมแล้วก็จ่าเอ็ม นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าใครจะหมานกว่ากันนะครับ
บรรยากาศ บรรยากาศเต็นท์เลือกทาง
เออนี่แหละมันเสียหยาเต็มเต็มๆอืม อืม
รอบสระได้เลย
อืมนี่แหละลานกลางเต็นท์รอบสระ เฮ็ดหยังหนู
กำลังจมคาถาอยู่
โอ้ใส่คาถาใส่คาถาพระสังท่องบ่ฮะไอ้เงาะ
มือนั่นว่านปลาก็เลยปลาคอใหญ่เนี่ย
อืมฟุก ฟุก
มาที่ไหนอะ
โอ้มุดคักแท้เนาะ
ที่ไหนนี่
โอ้มุดคักแท้เนาะบัดนี้เนาะบ่าวหนูมุดเฮ็ดหยังเนาะครับผม นะครับผมไปแล้วครับผม มุดแล้วครับทั้งอาทั้งหลานนะครับพากันมุด ไอ้ถ้าไอ้เหี่ยวแถวนี้มันสิมาบ่เหรอ
หาเหี่ยวมันติดกินบ่นะ
ไปโลด
บ่ปนเหี่ยวแมวเหี่ยวแถวนี้ไหม
โอ้ยเขามึงยังบืดบ่อยากเลย
จากแล้วเหี่ยวใส่กับดัก ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเป็นแบบว่าการหาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านนะครับผมก็ครับผมสวัสดีครับไว้สำนีได้ครับผมสวัสดีครับผม ตกแรงมา คำมาแรงง่านะครับผม